อันนี้พอหางเสร็จแล้วต่อมาก็คือ swash plate พอเวลาที่ เราจะลองโยกดูก็คือต้องสับ hone ตัวนี้ก่อน สังเกตว่าพอเราโยกขึ้นอ่ะอ้าวแปลว่า hone ไม่ได้ตั้งเหรอเนี่ย
ตัดแล้ว
อืม
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
อ่ะ ทีนี้พอเราเร่งขึ้น ไอตัวนี้มันจะขึ้นแค่ตัวเดียว ตัวนี้มันจะขึ้นแค่ตัวเดียวส่วนสองตัวนี้มันจะลง
ก็คือ
ที่บอก
ฟิตอ่ะถูกไหมครับ
ใช่มันคือมันไม่ได้ไปในทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมา reverse servo ตัวนี้กับตัวนี้ ให้มันขึ้นเหมือนตัวนี้ที่ขึ้น วิธีการก็คือว่า
ขึ้นพร้อมกันสามตัวเลยเหรอ
ใช่ต้องให้มันขึ้นพร้อมกัน3ตัว
อืม
วิธีการก็คือว่า เราไปที่ Setup ตัวนี้ แล้วเราก็ไปที่ Servo dir Servo dir เป็นการ reverse แต่นี้ที่บอกในตอนแรกก็คือว่า ไอ้ตัวนี้ตัวที่1ตัวนี้ตัวที่2แล้วก็ตัวนี้ตัวที่3ใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องไป reverse ตัวที่3กับตัวที่
หนึ่ง
1จัดการเลย
สามกับตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ตอนนี้เราเปลี่ยนจากคำว่า rev เนี่ยให้มันเป็น nor กดเลย แล้วก็มาที่ตัวที่3กดเลื่อนลงมา เราก็กด rev ให้มันเป็น nor ตอนนี้ ที่เหตุผลที่ยังไม่ให้เอาน็อตขันก็เพราะว่าเห็นไหมมันยังเอียงกับเทเล่แต่พอเราดัน stick ขึ้นมาเนี่ย ก็คือมันจะขึ้นพร้อมกันหมด แต่ว่า มันยังไม่ได้ center เราเอา stick ไว้ตรงกลาง แล้วเราถอด arm ตัวนี้ออก เราก็ใส่ให้มัน center ใหม่
ให้ขนานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ให้มันขนาน เหตุผลที่ตอนแรกยังไม่ให้ล็อกน็อตก็เพราะตรงนี้แหละ ตอนนี้
ก็คือต้องพิดศูนย์ว่างั้นเลย
อีกข้างเนี้ยต้องเอาลงอีก
ครับ
เอาลงให้มันเสมอกับอีกข้างหนึ่ง
แล้วตัวไหนล่ะ
ตัวในเราไม่ต้อง
อ๋อ
ตัวในก็เอาออกลำบากอยู่นะ
ใช่ครับ
เอาตัวนี้ลงมา ได้ละเดี๋ยวเราค่อยซับทิมอีกทีหนึ่ง ทีนี้พอ stick ขึ้นมาตรงกลางเนี่ย ขึ้นมาตรงกลางแล้วเนี่ยสังเกตว่าเรามองจากด้านข้างเนี่ยไอ้ตรง grip base อ่ะมันจะเป็นพีทลบบานเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ละมันจะต้องตั้งให้ arm มันขึ้นแล้วแต่เนี้ย มันถึงจะเป็น center อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราต้องถอดอีกนะเนี่ย ถ้าเราเล็งจากด้านข้างก็คือมันจะก้มหน้านิดนึงเราก็มาที่ตัวที่1แล้วเราก็ให้มันลงมาหน่อยนึง เห็นไหมมันจะลงมานิดนึงตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหม เราดูดิว่ามันเสมอยัง
ยังครับ
ลงมาอีกใช่ไหม
ใช่
ดูให้
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมตอนนี้เราก็มาดูตัวหน้าตัว2กับ3สังเกตว่าตัวเนี้ยมันจะขึ้นสูงกว่าข้างนี้ถ้าเราดูจาก ด้านหน้า เห็นไหม เราควรจะเอาตัวเนี้ยลง
ใช่
ตัวนี้คือตัวที่เท่าไหร่
สามครับ
3แล้วก็มาที่3เราก็เอาลงหน่อยหนึ่ง ได้ยังได้แนวยัง
ได้ครับ
ตอนนี้ พอได้แนว ตรงด้านนี้ก็เสมอ ด้านนี้ก็เสมอ เราก็ ออกเลย แล้วก็เดี๋ยวตรงในส่วนของ pitch ศูนย์เนี่ย ดูจากตรงแนว grip base ตรงเนี้ยมันยังมี pitch ลบนิดนึง เราก็มาทำว่า pitch ไอตัวคำว่า pitch เนี่ยมันจะเป็นตัวที่พอเวลาที่ปรับขึ้นก็ขึ้นพร้อมกันเวลาลงมันก็ลงพร้อมกันดูนะ อันนี้คือลงอันนี้คือขึ้น เห็นไหมมันจะขึ้นพร้อมกันลงพร้อมกัน ทีนี้พอมันได้แนวนี่ได้แนวพิสูจน์แล้ว จำไว้เลยนะว่า1 2 3เนี่ยก็คือปรับไอตัว ความละเอียดของ arm servo ขึ้นลง ครับส่วนคำว่า pitch เนี่ยก็คือมันจะปรับขึ้นลงพร้อมกันหาตำแหน่ง pitch ศูนย์แล้วก็ในส่วนของ pitch บวก pitch ลบเดี๋ยวเราต้องมาตั้งอีกทีหนึ่ง มันจะต้องใช้ endpoint ที่วิทยุเพิ่มด้วย ทีนี้เราออกมาหน้าหลัก เราลองก้มฮอลง ปึ๊บสังเกตว่าพอเราก้มปึ๊บมันจะกันให้ เห็นไหมมันจะกัน ก็คือพอก้มปุ๊บมันจะแหงน เห็นไหมดูดิเห็นไหม ตอนนี้พอลองเอียงข้าง ปึ๊บ อันนี้ถูกทาง ปึ๊บเห็นไหม แปลว่าถูก ถ้าเกิดถ้ามันผิดเราก็ต้องไปเลือก Setup แล้วก็ไปที่คำว่า Sensor DIR ตอนนี้มันเลือกคำว่า Up Tail ตัวนี้ก็คือถูกต้อง อันนี้การถูกทางแล้วโอเคแล้ว ก็ถือว่าเสร็จแล้วล่ะ ตอนนี้ เราก็ขันน็อตไอเนี้ย ยึดได้เลย นี้เรามาทำ calibrate ก็คือว่าเราเปิดวิทยุแบบนี้ ไม่ต้องตัดโฮน ดัน stick ขึ้นให้สุด นะ แล้วก็เสียบแบตพอมันดังตืดๆแล้วเราก็เอาตัวนี้ลงให้สุดมันก็จะร้องตืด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 ลองดู เสียบแบตเลย ดูนะ โอเคเสร็จสิ้น ดึงแบตออก ตอนนี้เราก็ตั้ง throttle curve เนี่ย ให้มันได้รอบ ให้เป็นกราฟตรง เราก็มาที่ตัวนี้ มาที่ตัวนี้ที่จะบอกให้ไปตั้งตอนแรก เสร็จแล้วแล้วเราก็ ตั้งให้มันเป็น60เอาแค่60ก็พอ เยอะไป แล้วก็อันที่2 3 H เนี่ยก็คือให้มันเป็น60เท่ากัน 60อันต่อไป60พยายามให้กดจะให้กดวิทยุเองเพราะว่าเราจะได้รู้ไง อันที่สุดท้ายก็คือ60จะพอเสร็จแล้วกด cancel ค้างนะ มันจะได้เซฟค่า โอเคกด cancel ค้างปึ๊ดเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราออกมาหน้าหลักเลย เสียบแบตเอ้ยเดี๋ยวใส่เบสก่อนดีกว่าวะใส่เบส มันจะจึกๆนิดนึง โอเคตอนนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการตั้ง pitch ก็ pitch gauge ที่ใช้ก็เป็นแบบนี้นะ ทีนี้ ก็คือก็ทำการเสียบเข้าไป ที่ตรงใบพัด แบบนี้ ทีนี้สติ๊กคันเร่งอ่ะเราต้องเร่งมาครึ่งหนึ่ง ตัดโฮนแล้วเนาะโอเคไม่หมุน เร่งมาครึ่งหนึ่ง สังเกตว่ามันจะเปิด pitch มันจะเปิดบวกเพราะว่าระดับน้ำมันไม่ได้เห็นไหมมันจะเปิด pitch บวกเยอะไปหน่อย เราก็มาที่ตัวนี้ มาที่ Setup แล้วเราก็มาที่คำว่า Swatch Trim เหมือนเดิมที่บอกไปตอนแรกแล้วก็มาคำว่าตัว P แล้วเราก็ นี่ได้แล้วเห็นไหม ระดับน้ำโอเคตรงนี้คือ pitch ศูนย์ ทีนี้มาดู pitch บวกกับ pitch ลบบ้าง มาคำว่า P pitch เราลองยกขึ้นนะยกขึ้นให้สุด เรามาดูว่ามันเป็น pitch เท่าไหร่ เกิน ตอนนี้เราต้องลดลงมาให้เหลือเอาประมาณ10ก็พอเราจะใช้ pitch บวกเป็นเกณฑ์ก่อน แล้ว pitch ลบเดี๋ยวเราไป end point เอา ตอนนี้เราก็ลดลงนี่มันเยอะเนาะ ลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆจนกว่าระดับน้ำมันจะได้ ระดับน้ำได้แล้วคือ87อันนี้คือ pitch 10ตอนนี้เราเอา stick ลง เราก็จิ้มมาที่10ได้แล้วพอดีเป๊ะแปลว่าอันนี้คือ pitch 10บวก10ลบ10ตรงกลางก็คือ เป็น0มันต้องให้ขีดตรงกลางอยู่ตรงนี้แล้วนี่ก็เป็น0เห็นไหม ก็เสร็จแล้วในเรื่องของ pitch บวก pitch ลบ แล้วก็ กล่อง K-bar เนี่ยก็คือ เราตั้งสไตล์การบิน เอาน้อยๆหน่อยสำหรับมือใหม่ มาที่ adjust มันจะตั้งแบบเป็นค่าโรงงานคือ7 7 70 90อะไรประมาณนี้แหละ ก็กำลังดี MR เกณฑ์ก็80ก็ต้องลองบินดูมันสั่นไหมถ้าสั่นแล้วก็ลดลง มาที่ side click ดู side click pitch 79ตามจริงอ่ะมันต้องให้อยู่ที่ประมาณ-8 -6 ถึง -8 เรานี้มาลองมาดู เราก็ปรับตรงนี้ให้มันมาเป็นที่ -6 เอา -6 ก็พอ เอาน้อยๆหน่อยไม่ต้องเยอะ เป็นบวก 6ก็ได้อ่ะเพราะว่ามันไม่ได้แนว อันนี้มันเยอะไป เราก็ลดลง โอเคได้ละ อันนี้คือ side click ก็จะเป็น-6 องศา หรือบวก6ก็ได้ ตอนนี้พอ มันจะน้อยหน่อยเห็นไหม มันจะกำลังดี เดี๋ยวเราบินกันเลยไหมบินเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวทีนี้เรามาทดสอบนะครับ ก็เซตเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบในเรื่องของการบินนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ หมุนอยู่ในแกนละ แต่พอหมุนปุ๊บมันไม่เสียอาการเห็นไหม นิ่งคลิป รอบประมาณ60กำลังดี แปลว่าใช้ได้นะครับก็บินหมุนอยู่ในแกนแล้วก็ บินรอบที่ไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปแล้วก็สไตล์การบินเนี่ยก็คือ pitch 10 side click นี่คือ-6นะครับแล้วก็ บินแล้วสไตล์การบินก็คือประมาณ 79 กับ Agility คือ 90 ก็กำลังดีนะครับ ก็คือไม่เยอะไปแล้วก็ไม่น้อยเกินจนเกินไปเหมาะสำหรับที่ มือใหม่จะเอาไปบินนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อย เป็นยังไงบ้างครับ แต่ว่าน้องเดี๋ยวน้องเขาจะไปฝึกบินอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค ก็บอกอะไรเพื่อนๆบ้างนิดนึง นะครับ วันนี้มาเรียนรู้ในเรื่องของการประกอบซ่อมเซต กับเฮลิคอปเตอร์แล้วนะครับ
ครับผม
ก็ วันนี้ก็โอเคเนาะ
ครับผม
ได้อะไรไปเยอะเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ได้ตรงไหนลืม แล้วก็ค่อยไปกลับไปดูใน YouTube อีกทีหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็สวัสดีครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.